สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mali Love Tarot Channel นะคะ วันนี้มารีมีคลิป Pick a Deck นะคะ <laughs> มาให้เพื่อนๆได้ลองทำนายกันดูนะคะ ในหัวข้อที่มีชื่อว่าเขาเลือกเล่าเรื่องของคุณให้ใครฟังนะคะ แล้วเขาเล่าว่ายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คกันดูเนาะ มี ตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้ให้เลือกนะคะ ก็ สำหรับคนที่เลือกหมีพูนะคะ หรือว่าหรือว่ากองที่สองก็คือคนที่เลือก แบทแมนนะคะ แล้วก็เลือกกระต่ายนะคะ อลองมา คิดกันดูนะคะว่า เเขาคนนั้นของคุณนะคะ มีรูปร่างลักษณะแบบไหนนะคะ เหมือนตัวละครตัวไหนที่มาเรียกมาให้เลือก เหมือนตัวการ์ตูนตัวไหนที่มาเรียกมาให้เลือกนะคะ คุณก็เลือกอันนั้นแล้วกันนะคะนะ แล้วก็เราไปอ่านคำทำนายกันดูนะคะ มารีจะเริ่มจากหมีภูน้องหมีภูนะ คุณกองน้องหมีภูคะ เขาไปเล่าเรื่องของคุณให้ใครฟังคะ ขอขอทราบหน่อยนะ อืม ออกมาสองใบ อืม คนคนนี้เป็นคนที่ สูงอายุนะคะ อายุเยอะกว่านะคะ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ เป็นคนที่เขาเคารพนับถือนะคะ เป็นคนที่เขารักและเคารพนะคะ อืม อ่า คนคนนี้ที่เขาไปเล่าให้ฟังนะคะ มารีคิดว่าเอ่อเป็น Two of Cups นี่ก็แสดงว่าเป็นคนที่เขารักและเคารพนะคะ เพราะว่าเป็นมีลักษณะเป็นของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ The Wheel of Fortune นี้เป็นจะเป็นลักษณะของคนในครอบครัวนะคะ เป็นคนในตระกูลของเขานะคะ คนในครอบครัวของเขาอาจจะเป็นอาจจะเป็นพ่อของเขาก็ได้นะคะ หรือว่าคุณปู่ของเขานะคะ ที่เขารักและเคารพนะคะ เขาไปเล่าให้ คุณที่น่าจะเป็นลักษณะของ เอ่อผู้ชายนะคะ ถ้าไม่เป็นผู้ชายก็เป็นผู้หญิงที่มี ลักษณะของผู้ชายที่ค่อนข้างเยอะนะคะ อ่า มีพลังงานของผู้ชาย มารีก็พูดไป เอ่อ แล้วเราไปฟังดิว่าเขาอ่ะ เราไปดูกันนะคะว่า แล้วเขาอ่ะไปเล่าเรื่องอะไร นะคะ ให้ คุณปู่คุณพ่อเขาอ่ะฟังนะคะ เขาไปเล่าเรื่องอะไรนะคะ อืม เขาบอกว่า เขาเจอคนที่น่ารักแล้วก็ซื่อสัตย์กับเขา นะคะ ดูขี้เล่นด้วยนะ คนคนนี้นะคะ อืม เขาอะกำลังศึกษาดูใจกันอยู่กับคนคนนึงนะ อืม ก็คุยกันทางแชทนี่แหละนะ ก็คิดว่า เป็นคนที่แบบรักแหละ มันมีความรู้สึกว่ารัก รักเลย รักคนนี้มากๆเลย เป็นคนที่แบบ เขาพร้อมที่จะลงหลักปักฐานกับคนนี้เลยนะคะ อาจจะไปบอกคุณพ่อว่าอย่างนี้ก็ได้เนาะ อืม เนี่ยเขาพร้อมที่จะลงหลักปักฐานกับคนนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขารักคนนี้มากๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะพามาหา โอเคไหม เขาจะพามาให้ มาให้คุณพ่อดูตัวนะคะ อ่า เนี่ยเขาอยากจะพา คนรักของเขาเนี่ย มาให้คุณพ่อได้เห็นได้รู้จักเขามากขึ้นนะคะ อืม อืม เขาว่า อยากจะแบบว่า คือ คืออยากแต่งงาน รู้สึกว่าแบบถ้าแต่งงานก็จะแต่งกับคนนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาให้รู้จักนะคะ แล้วก็จะเขาบอกว่าเขาจะพาคุณอะไปให้คุณพ่อคุณแม่ น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ เพราะว่า The Lover เนี่ยคือเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้าน ถ้าคุณมีทั้งคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็คือทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ เขาบอกว่าเขาจะพาคู่รักของเขาก็คือคุณนี่แหละ ที่เป็นคนที่เขารักนะคะ แล้วก็คิดว่าเขาจะแต่งงานด้วย คนนี้แหละที่เขาจะลงหลักปักฐานด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะพามาแนะนำให้รู้จักนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่แบบได้รู้จักอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ มารีว่าคุณก็ เตรียมตัวทำสวยถือว่าทำหล่อนะคะ ไป <laughs> เตรียมตัวไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเขานะคะ เนี่ย ประมาณนี้นะคะสำหรับคุณกองที่หนึ่งนะ เราจะไปต่อกับคุณกองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือกแบทแมนนะจ๊ะ อืม แบทแมน คนกองที่สองคะ ขอทราบนะคะว่า เขาไปเล่าเรื่องคุณให้ใครฟังนะคะ คนกองแบทแมนนะคะ เขาไปเล่าเรื่องคุณให้ใครฟังนะ Six of Pentacles นะคะ ห้า of Swords เล่าไหมเนี่ย เล่าหรือเปล่าเนี่ย คนที่เขาไปเล่าให้ฟังนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะดุเอาการเลย <laughs> ค่อนข้างที่จะดุ อาจจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้างาน หัวหน้างานเขาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มี มีลักษณะ มีลักษณะ อืม ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ ก็เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ คือไพ่อันเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็น High Priestess นะคะ เหมือน เหมือนหมอดูมากกว่า อาจจะเป็นหมอดูที่เป็นผู้ชายก็ได้นะคะ หรือว่าหมอดูที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ เนี่ยเขาก็อาจจะไปดูลายนิ้วมือหรือเอาดวงคุณไปดูนะคะ เนี่ย นั่งจ้องเชียวนะคะ ก็ให้ ให้ดูลายนิ้วมือหรือว่าดูให้ดูดวง นี่นี่คือเหมือน เหมือนไปให้หมอดูนั่นแหละค่ะ เพราะ High Priestess ขึ้นเนาะ อืม ไปหาหมอดูนะคะ คนนี้นะ เขาไปหาหมอดู เขาไปเล่าเรื่องของคุณให้หมอดูฟังนะคะ แล้วมีอาการไปเล่า ไปเล่าอะไรให้หมอดูฟังนะคะ ขอสิบใบ เอ่อ คุณ คุณของคุณนะคะ ที่คุณคิดถึงนะคะ เขาไปเล่าอะไรให้หมอดูฟังนะคะ อืม เขาน่าจะถามมานะ เขาน่าจะถามประมาณว่า ก็รู้สึกชอบแล้วก็มีความสุขนะ อยากรู้ว่าคนคนนี้น่ะ เขา เขาจริงจังกับเราไหม นะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณ จริงจังกับเขาไหมนะคะ อ่า แล้ว เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะกังวลนะคะ กังวล เขากังวลเรื่องของคุณมากๆเลยนะคะ แล้วคุณน่ะคิด คิดถึงเขาไหม คิดถึง คิดถึงเรื่องที่จะจริงจังกับเขา อ่า แล้วคุณน่ะมีความซื่อสัตย์กับเขาหรือเปล่านะคะ อืม มีความซื่อสัตย์กับเขาไหม อืม อยากคุยกับเขาหรือเปล่า นะคะ ตอนนี้เหมือนมันมีอุปสรรคอยู่ระหว่างคุณกับเขา ทำยังไงถึงจะหาทางออกหรือว่าพบทางออกได้นะคะ ถึงจะทำให้ความรักสมหวัง นั่นแหละ เขาไปปรึกษาหมอดูนั่นแหละค่ะ ก็คือเขาไปปรึกษาหมอดูว่าคุณน่ะ ชอบเขาไหม แล้วคุณน่ะจริงจังกับเขาแค่ไหนนะคะ มีความจริงจังกับเขาแค่ไหน มีความซื่อสัตย์กับเขาไหม อยู่กับเขาคนเดียวหรือเปล่า แล้วก็แบบมีคนคุยคนอื่นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ปัญหาและอุปสรรคที่เขาอ่ะเจอในขณะนี้นะคะ กับกับคุณน่ะ เขาจะต้องแก้ปัญหายังไง แล้วก็เขาจะมีทางออกยังไงในการแก้ปัญหาครั้งนี้นะคะ ที่จะทำให้ความรักสมหวัง แบบนี้นะคะ ที่เขาไป ที่เขาไปคุยกับหมอดูนะคะ ให้หมอดูช่วยหาทางออกหาทางแก้ให้นะคะ ออกแนวแบบปรึกษามากกว่าเนาะอ๋อโอเคค่ะสำหรับคุณกองที่สองน่าจะครบแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและการ Subscribe ไลค์แชร์นะคะ เราไปต่อกันกับคนกองที่สามก็คือคนที่เลือกกระต่ายนะจ๊ะ สำหรับคนที่เลือกกระต่ายนะคะ มารีขอเช็คหน่อยว่า คุณ เขาคนนั้นของคุณนะคะ เขา ไปเล่าเรื่องคุณให้ใครฟังนะคะ เขาไปเล่าเรื่องคุณให้ใครฟัง อืม Nine of Chalice คนคนนี้ เป็นคนที่อายุไม่มากนะคะ อายุประมาณแบบวัยกลางคนนะคะ เป็นคนดูนิ่งๆ เพื่อนของเขาค่ะ เพื่อนสนิทของเขานะคะ เขาเขามีการไปเล่าให้กับเพื่อนสนิทของเขานะคะ แล้วก็เล่าให้คนในครอบครัวเขาฟังด้วยนะคะ เล่าเล่าให้ฟังหมดเลยอ่ะ ชอบเมาส์ชอบชอบแบบ อาจจะชอบเอาคุณไปอวดก็ได้ไง ดีใจอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนออกไป ไปชื่นชมคุณให้เพื่อนๆให้ให้ฟังนะคะ แล้วก็ไปเล่าเรื่องคุณให้กับครอบครัวของเขาอาจจะเป็นพ่อแม่ของเขานะคะ ให้เขาฟังนะ ให้อ่าเล่าเล่าเล่าให้คนอื่นฟังนั่นแหละนะคะ ก็จะมีที่มารีเห็นก็จะมี พ่อแม่เนาะครอบครัวนะคะ เขาถ้าเขาอยู่ครอบครัวเขาเขาอยู่กับใครเขาอยู่กับพี่น้องอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่าให้พี่น้องเขาฟังนะคะ แล้วก็เล่าให้กับเพื่อนๆที่สนิทของเขาฟังนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่เป็น ที่สนิทอ่ะที่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆนะคะ ที่ไปทานข้าวด้วยกัน นะคะ เขาจะเล่าให้คนนั้นฟังนะคะ อ่า แล้วเขาเล่าเรื่องอะไรคะ ไปดูสิ ไปดูซิ อืม เขาก็บอกว่าคุณกับเขาก็ยังคุยคุยกันอยู่นะ ก็ส่งหาข้อความหากันตลอดนั่นแหละ อืม ก็เป็นที่ปรึกษาให้แก่กันและกันนะ ทั้งคู่ก็แบบว่าคอยให้คำปรึกษากันนั่นแหละ อืม ก็คุยกันตลอดเลย คุยกันได้ทุกเรื่องนะ คุยเก่งอ่ะ คนเนี้ยเป็นคนที่คุยเก่งมาก อืม ก็คือถ้าสมมติว่ามีเรื่องราว มีเรื่องอะไรอ่ะ เราก็จะเป็นที่ปรึกษาหารือแก่กันและกันได้ อ่า ก็คือแบบว่าเราบางทีเขาก็อาจจะมีเรื่องมาให้เราปรึก หารือปรึกษาเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เอ่อให้คำปรึกษาเขาอ่า แล้วบางทีเขาก็มีเรื่องมาปรึกษาเราอะไรเงี้ย อ่า เราก็คอยให้คำปรึกษาซึ่งกันและกันนะ เราก็ยังมีความมั่นคงต่อกันอยู่ ก็คือคนนี้แหละเป็น เป็นคนที่แบบว่า โดดเด่นสุด อ่ามีความสุขมากๆเลยที่ได้คุยกัน นะ มีคุยกันตลอดเลย ทั้งกลางวันกลางคืนไม่ว่าจะอากาศแบบไหนก็คุยกันตลอดเลยอืมก็คิดว่าจะคุยกันไปเรื่อยๆนะยังไม่ได้หยุดจะคุยกันนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ ได้มีความชัดเจนว่าจะเป็นอะไรกันเนาะ รู้สึกว่าคุยกันแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะมันอาจจะมีการพัฒนามันเกิดขึ้นก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราคุยกับคนนี้แล้วมันมันทำให้เรามีความสุขแล้วมันรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็มันมันให้ความ มันให้ความรู้สึกว่า เรา มันมีความมั่นคงในการที่เราพูดคุยกัน คิดว่าเขาก็จะไม่ทิ้งเรา เราก็จะไม่ทิ้งเขาอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรปรึกษาเขาก็จะช่วยช่วยเหลือเราตลอด แบบนี้นะคะโอ้ก็ชื่นชมมากเลยอ่ะอ่า แล้วเราก็มีความสุขกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีบางทีนะที่เราแบบนั่งรถไปด้วยกันกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ ที่เราไปนั่งรถไปที่ต่างๆกับเขาอ่ะ ไปเที่ยวด้วยกันกับเขาน่ะเป็นอะไรที่แบบว่าสวีทมากๆเลย แล้วก็มีความสุขมากๆเลย อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม โอเค ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ น่าจะเป็นการแบบชื่นชมคุณนะคะ มากๆเลยนะคะ ดูเหมือนเขาจะชอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> เขามีความสุขมากๆเลย The Sun ก็ขึ้น The Star ก็ขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ติดตามมารีได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ